Gotta keep the flame on max. I'ma keep it going till there ain't nothing left. Going till there ain't nothing. Keep the flame on max. I'ma keep it going till there ain't nothing left. Going till there ain't nothing. Keep the flame on max. I'ma keep it going till there ain't nothing left. Going till there ain't nothing. Keep the flame on. Gotta keep the flame on. Gotta keep it, gotta keep it, gotta keep it. Flame on.
Gotta keep the flame on.
จับตามองคันนี้ให้ดีนะครับ ต้องบอกกับคุณผู้ชมว่าวันนี้เราเอามาเซลล์ลดราคา โปรโมชั่นก่อนปีใหม่
ครับ
ครับ
ให้ถูกลงเหลือแค่แสนต้นเท่านั้น
ใช่ครับ
ตายแล้วกับเจ้าคันนี้นะครับ เจ้า Honda Odyssey นะครับ
ครับ
คันนี้ต้องบอกกับคุณผู้ชมว่าเป็นรถมือเดียวเท่านั้น
ใช่
มือต้องบอกว่ามือเดียวเลยแท้ๆในเล่มเลยนะ
รถมือเดียว แท้ๆเลย
มือเดียวคือมือเดียวเลยนะ
มือเดียวเลยนะครับและต้องบอกว่ามือเดียว
อ่า ครับผม
Odyssey เนี่ยคุณผู้ชมหาไปเถอะ
อืม
ใช่
หายากมาก
ใช่ฮะ
เพราะว่าคันนี้มันเป็นปีหนึ่งเก้าเก้าเจ็ด
นะครับ ใช่
มันตั้งกี่ปีแล้วแล้วมันยังคงเป็นมือเดียวอยู่เลยอะ
ใช่ แล้วก็สภาพนะครับ สมกับเป็นรถมือเดียวแน่นอน เดี๋ยวให้น้องอุ้มกับพี่เว้นพาชมครับ
ใช่ครับ ก็นี่นะครับผมก็กระจังหน้าเป็นเส้นโครเมียมนะครับผมไม่มีแตกหักซี่ฟันหล่อนะครับผม
ครับ
อ่า
โลโก้อาจจะมีบ้างแต่ก็เขาเรียกว่าเป็นไทยโลโก้ Honda ซิ่งแดงๆนะ
อ่า
อ่า
เท่เลย แล้วก็ทะเบียนเป็นทะเบียนเก่าตรงปีเขานะนี่เก่าๆหมดเก่าๆอย่างนี้มีคุณค่าแน่นอนครับผม
ครับ
แล้วก็เลนไฟหน้านี่สวยๆนะครับ ไม่มีแตกหักนะ reflector ข้างในก็ไม่ลอกไม่หมองนะครับผม
ครับ ครับผม
สภาพนี้ผมบอกไว้เลยนะ หาให้ตายในตลาดก็ไม่เจอ
ใช่ครับมุมมุมไฟ
ใช่
นะฮะ
เลี้ยวก็สวยๆงามเช่นกันนะครับกันชนหน้าสวยงาม แก้มตัวถังนี่บางๆเลย
ใช่ฮะคือต้องบอกว่าบานทั้งคันนะ
ใช่ครับ
แล้วสีของเขาเนี่ยทั้งคันเนี่ยผมการันตีเลยว่าสวยมาก
ใช่ครับผม แล้วก็อันนี้นะครับเป็นล้อเดิมนะครับ เป็นแม็กขอบสิบห้านะนี่สภาพสวยงามนะครับ
ครับผม
คือช่วงนี้เนี่ยกระแสหลายๆคนต้องการรถครอบครัว
อืม
เจ็ดที่นั่ง
อืม
ไปไหนมาไหนเป็นครอบครัว
อืม
หน้าหนาวไปเที่ยวกับครอบครัวหรือจะเอาไปทำ
ครับ
Camper
ครับผม
ใช่
ผมบอกเลยคันนี้เหมาะมาก
เหมาะมากใช่ฮะ
ใช่ครับนี่เดี๋ยวสีตัวถังด้านข้างนะครับผมอยู่ในสภาพที่สวยงามนะครับ คิ้วตรงนี้แนบสนิทนะไม่มีเพเยอนะครับผมสวยๆนะครับ
ครับผม ใช่ฮะ
คมเส้นคมถังเส้นคมสันตัวถัง
ครับ
สวยงามนะครับผม
อ่า
เป็นรถเดิมๆนะทั้งคันเลยนะครับคุณผู้ชมครับ
ใช่ครับ
ซื้อออกมาตอนนั้นป้ายแดงเป็นล้านนะครับคุณผู้ชม
อู้หลายล้านนะไม่ใช่ล้านไม่ใช่ล้านกว่าด้วยนะสองล้านกว่าเลยนะ
อ่า
ครับ
วันนี้เหลือแค่แสนต้น
ใช่
ใช่
ได้รถมือเดียว
มือเดียว
ใช่
สภาพสวยทั้งภายในและภายนอก
อ่า
ใช่ครับ
ใครมีสภาพที่สวยกว่านี้เอามาจอดเทียบกัน
อ่า
อ่าได้เลยครับ
อ่า เอาสิ พูดอย่างนี้เลย มีสวยกว่านี้เอามาจอดเทียบกัน
ครับ
ก็เนี่ยครับไฟท้ายหลังด้านขวานะครับไม่มีแตกไม่มีหักสภาพ
นะฮะ
ครับ
สวยงามไม่ร้าวนะครับผม
ครับผม
อ่า
นี่ Odyssey
ครับผม
โลโก้ Honda ไฟด้าน
ทุกอย่างสมบูรณ์
ท้ายด้านซ้ายสวยสมบูรณ์นะครับ
คือไม่แตกไม่ร้าวเลยนะ ผมว่า
สี
อ่า
เขาเก็บรถได้
กันชนสวยงามนะครับผม
ค่อนข้างดี
อ่าดูสิ
แล้วนี่มีนี่ด้วยนะกระจกสองหลังนะ ใช้งานอยู่นะใช้งานได้จริงด้วยนะมีประโยชน์มากกระจกแผ่นนี้
ก็ยังอยู่นะครับ อ่า
ครับ ด้านฝั่งนี้บ้างตัวถังคุณลองดูดิ มันไร้ที่ติจริงๆนะสีสันของเขา
ใช่นะ
สวยมาก
สวยทั้งคันเลยนะ
ใช่
สวยมากๆ
ใช่
ก็ที่บอกที่เรารีวิวในร่มด้วยนะ
จริง ใช่
อ่า
ก็ยังเห็นความเงาของตัวสีนะ
ใช่ครับ
ใช่
สวยงาม
คือเอาไปไม่ต้องทำอะไรอีกแล้วรถพวกนี้
ใช่ครับ
โอ้โห
เราพร้อมใช้เลยนะ พร้อมเดินทางสำหรับครอบครัว
คือมันผ่านกาลเวลามาได้ยังไง ผมเอง
อืม
ใช่
นะครับ หา Honda Odyssey อยู่ตลอด
อืม
ก็ไม่เคยเจอ Honda Odyssey สภาพแบบนี้
ใช่เลย
อืม
เช่นกัน
อืม
นะครับอ่ะเดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูทางด้านห้องเครื่องก่อน
ครับ
ก่อนที่จะไปภายในนะครับ
อ่า
ได้ครับ
โอ้โห อันนี้เขาเรียกว่าสีอะไรนะพี่เว้น
สีออก
ผมว่าแบบฟ้าฟ้าน้ำทะ
ออกฟ้าอ่อน
ฟ้าฟ้าน้ำทะเลบอลบอลนะ
เลอ่ะ
อ่า
ฮะ
ฟ้าบอลบอลฟ้าอ่อนๆนะครับ นี่ดูห้องเครื่องเธอนะครับคุณผู้ชม
ครับก็เครื่องยนต์อันนี้นะครับจะเป็นอ่าซีโซรหัสก็คือ
ครับ
เอฟ ยี่สิบสอง
ครับผม
อ่า
คือถ้าผู้ชมเล่น Honda ก็จะรู้กันดีว่ามันคือเครื่องบล็อกเดียวกับ Honda Accord
Accord ใช่
มัน
อ่า
ครับผม
ก็จะแชร์อะไหล่ร่วมกันเนี่ยได้เกือบทั้งตัวเลย
ใช่
อ่า
ก็สบายใจเรื่องเครื่องยนต์ได้เลยว่าโอ้โหไปที่ไหนช่างก็ซ่อมเป็น
ครับผม สบาย
ใช่
อะไหล่เยอะแน่นอน
อ่าสบายเรื่องอะไรด้วยนะฮะ สบายใจได้เลยนะฮะคุณผู้ชมแล้วก็ห้องเครื่องของเขาเนี่ยสวยงามนะ
ครับ ใช่ครับ
คือสวยยังไง ก็คือทั้งแห้งๆเดิมๆนะ
แห้งๆเดิม
คือสวยตรงนี้คือความเดิมของเขาจากโรงงานที่ไม่เคยทำอะไรเลย
ๆใช่
อ่า
นะคุณผู้ชมครับ
แล้วต้องบอกคุณผู้ชมว่ารถคันนี้ไม่เคยติดแก๊สนะ
ใช่
ใช่ครับ
อ่า
ใช่ครับ เดินทางด้วยระบบน้ำมันล้วน
นี่แล้วอยากพี่ก๊อฟดูนี่นะเลขสีตัวถังนี่นะศูนย์ห้าเก้าหกนี่เพจกู้ตัวเขาอยู่นี่
อ่า อ่า
นี่ศูนย์ห้าเก้าหกก็ยังอยู่ตรงนี้นะ
ใช่ครับ คือทุกอย่างเนี่ยตรงเป๊ะตามตำราจากโรงงานเลย
ใช่เนี่ยโลโก้มอก เนี่ยยังอยู่เลยนะ
โอ้โหใครได้ไปคันนี้ผมบอกเลยว่าคุ้มค่ามาก
ครับผม ใช่ฮะ
คือไม่ใช้ไปจอดสะสมโชว์ยังไม่อายใครเลย
กับราคาที่จะเปิด ใช่ คือรถสามารถ
โชว์ได้เลยเนี่ยดูดิเนี่ยโลโก้เนี่ย
จอดโชว์เลย นะครับดูดิ
สติกเกอร์เนี่ยอยู่ครบ
โอ้โห ครบจริงๆ
ทุกอย่างความเดิมใช่ฮะ แล้วผมรับประกันเลยมันเดินทางไกลได้แน่นอนอยู่แล้วนะฮะอ่ารถพวกนี้นะฮะ
อ่า
ไม่ได้เก่านะคุณผู้ชมนะใหม่นะ
ใช่
สวย
มาถึงบั้นท้ายนะครับของเจ้า Honda Odyssey คันนี้กัน
ครับ
เธอจะงามไหมหนอ
นี่ดูโช้คดูโช้คนี่ดูโช้ค
ดูดิดูโช้คขึ้นดิเห็นไหมฮะ
นะอ่ะอีกทีให้ดูอีกทีให้ดูอีกทีอีกรอบนึงปิดนี่เปิดตรงนี้ปึ๊บ
อีกรอบนึงอีกรอบนึงอ่ะ อ่า ดูสิ
เนี่ยงอบนะ
เห็นไหม
ก็ยังค้ำไงค้ำจะอยู่สมบูรณ์นะครับ
โอ้โห ถือว่าสมบูรณ์แบบนะฮะสมบูรณ์นะท้ายเธอทุกอย่างสวยนะฮะห้องเก็บสัมภาระของเขานะฮะ
ใช่ ใช่ครับ ก็ตรงนี้เป็นหลุมลึกๆเลยวางของได้ลึกเลยครับผม
มัน อ่า ครับผมวางของได้ลึกแล้วก็สามารถพับ
อ่า
พับเก็บได้นะนะ
ได้นะฮะ
เดี๋ยว
เพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บ
นี่
ดูความสวยงามของกำมะหยี่เธอนะดูสิ
สัมภาระของเขา อ่า
นี่นี่นี่เห็นไหมสวยงามนะครับ
เห็นไหมสวยไหม
อ่า
สวยนะอ่า
จริงๆต้องเอาหัวหมอนออกนะ
ลืมลืม
เออ
คุณดูนะ
นี่
ทุกอย่างนะภายในเดิมๆมาจากโรงงานยังไงแบบนั้นเลยนะผ้าเพื่อทุกอย่างผมทุกอย่างของเดิมนะ
นี่มันก็จะหายไปเลยพอเวลา
เดิมอ่า
คุณดู
เก็บ
เบาะหลังหายไปแล้ว
ใช่แล้วเวลาเก็บจริงๆเขาจะอยู่นี้ของโรงงานเขาตั้งใจออกแบบมาให้อยู่ตรงนี้อยู่แล้วด้วย
เห็นไหมฮะ
คุณดูดิ
กว้างนะ
ใช่
อ่า
อ่าเห็นไหม อ่า
นี่ก็
อ่า
นี่คือเสียบเก็บแบบนี้
จะอยู่ตรงนี้ ใช่ครับ
ใช่
ดูยางอะไหล่เธอ
ก็จะอยู่ตรงนี้
ยังอยู่
อ่า
ใช่
หลายๆคันมันไม่อยู่แล้ว
ใช่ฮะ
นะครับหลายๆคันไม่อยู่แล้ว
และไฮไลท์อีกอย่างเนี่ยเดี๋ยวถอดเบาะให้ดูเลยดีกว่า
อ่า
อ่า
อ่ะว่า
คือถอดง่ายมากเพียงคลิกเดียว
ง่าย มันเพียงแค่สัมผัสนี่
เพียงคลิกเดียวนะคุณผู้ชมลอง
นี่
อ่า
นี่คลิกคลิก
ดูนะ เนี่ยคุณดูดิ
แล้วผมก็ยกออกเลยนี่
ดูดิ
ออกได้เลย
ใช่ทั้งสองฝั่งเป็นแบบนี้นะไม่ใช่ฝั่งเดียวนะ
โอ้โห
อ่ะเดี๋ยวถอยข้างให้ดูด้วย
อ่า
อ่ะ
คุณดูคราวนี้นะกระบะคันนึงเลยขนของอ่ะ
ดูดิ
นะเพียงแค่คลิกเนี่ยนะคือเขาออกแบบมาค่อนข้างดีมากนะผมว่านะ
คือไม่ต้องขนของนะผมจะบอกให้นะรูปแบบนี้คือ
ใช่ Camper โอ้โห
Camper นอนในรถ
ใช่ฮะใช่ใช่
นะคุณผู้ชม คุณผู้ชมหลายๆคนอาจจะแบบว่าไปล้มรถคันหนึ่ง
อ่า
เพื่อที่จะนอนในรถและทำ Camper นั่นหมายความว่า
นี่สบายเลย
บางคันก็คือดึงเบาะแล้วก็คือดึงเบาะออกไปเลย
อ่า
ไม่สามารถประกอบกลับได้
อ่า
แต่อันนี้ถ้าเกิดวันไหนคุณผู้ชมไป Camper มาแล้วอยากจะกลับมาเป็นสภาพเดิมแบบมีเบาะนั่ง
ครับ อ่าเป็นรถครอบครัว
ใส่ได้เลย
ก็แค่ยกเบาะใส่
ใช่
ใช่ครับผมอ่ะ
นี่คือรถนอนดีๆนี่เอง
ใช่ฮะ
แล้วผมเนี่ยผมร้อยเจ็ดสิบกว่าแล้วเจ็ดสิบเจ็ดอ่ะ
อืม
ก็คือไซส์มาตรฐานแล้วอ่ะคือ
อืมเออหรือ
ผมว่าสูงกว่านี้ก็ยังนอนได้
หรือว่าเราจะถอดเบาะหน้าโชว์อีกไหม
เฮ้ยไม่ต้องแล้ว
กำลังนึกในใจอยู่แล้วทำไมกูไม่เอาคันนี้ไปทำแคมป์วะเนี่ย
นอนได้เลยไม่ต้องทำอะไรเลยปูนอนได้เลย
เออ จริงนะเนี่ยนี่เพิ่งเห็นว่ามันยกออกหมดเลยปุ๊บมันจะโล่งเลย
เออ ใช่ฮะแล้วดูเวลาตอนใส่นะ
อ่ะดูใส่อีกอ่ะ
ตอนใส่นะเอาแค่ขาข้างหน้าเข้าไปเกี่ยวนะฮะ
อ่า
ขาข้างหน้าเนี่ยเข้าไปเกี่ยวปุ๊บกดลงปุ๊บเนี่ยคุณดูคุณดู
นี่คุณผู้ชมอ่าเห็นนี่คือพรมเดิมหมดเลยนะแล้วก็มีตัดวาง
ล็อกแล้ว อ่า ใช่ฮะ
มีพรมเดิมอยู่ด้านล่างเนี่ยคือพรมเดิมหมดเลยนะ
ใช่เดิมจากโรงงานเลย
โอ้โหเอาใส่เข้าไป
ถอดง่ายใส่ก็ง่ายนะฮะคุณผู้ชม
มันเป็นรถนอนดีๆนี่เอง โอ้โหเหมาะกับกระแสตอนนี้มากทำได้ขนาดนี้เลยวะ
ดูดิ
อ่ะ
จบ
เรียบร้อย
อ่ะอ่ะใส่อีกตัวเข้าไปดิอ่ะ
อ้าวอ้าวพับออกขึ้นมาหน่อยสามแถว
อ่ะอ่ะ
อ่ะนี่อ่ะบดออกนี่
อ่ะ
อ้าว
อ่ะโห
อ่ะ
ใส่ใส่หัวหมอนไปด้วยเลยเอา
อ่ะใส่หัวอ่ะ
อ่ะเอาเอาเอา
เอาให้ครบ
เอา
อ่ะ
อืม
เอาไป
เอาใส่
อ่า ดูดิ
เนี่ยสมบูรณ์พอไหม
ใช้ใช้เวลาเพียงแค่สองนาที
สามสองอาทิตย์กว่ากลับมาเป็นแบบเดิมแล้ว
เออใช้เวลาเพียงแค่สองนาที
ใช่
โอ้โห
ผมชอบเท่มากเลย
เท่เท่เท่เหมาะกับยุคนี้
คือสไตล์ Honda เขาจะชอบแบบออกรถออกแบบมาให้รถมันค่อนข้างอเนกประสงค์อยู่แล้ว
คือสมัยก่อนนี่ถือว่าล้ำมากเลยนะอย่างเงี้ย
ใช่
ล้ำเลยนะ
ล้ำ ไปดูกันสภาพภายในต่อเดี๋ยวไม่เชื่อว่ารถสวยหรือเปล่า
นี่ดูต่อเลย
จัดไปครับคุณผู้ชมเริ่มต้นจากแผงประตูฝั่งคนนั่งครับ
ครับผมก็นี่แผงประตูนี้นะเป็นแบบกำมะหยี่นะแบบกำมะหยี่เกรดเอของญี่ปุ่นเขานะครับก็จะนุ่มๆเห็นไหมสภาพผมถือว่าสวยงามเลยนะ
อ่า อ่า
แล้วก็ประตูตรงนี้มือเปิดนี้สภาพสมบูรณ์นะครับกระจกไฟฟ้าตรงนี้ปุ่มตรงนี้สวยงามนะช่องลำโพงไม่มีแตกหักนะครับผม
อ่า อ่า ไฟในมุมด้านล่างอีก
ไฟมุมนี้ก็ยังติดอยู่นะครับ
โอ้โห
อ่ะกระจกไฟฟ้านะครับโล่ง ขึ้น
อ่า
อ่าใช้งานได้ปกติเลยครับ
ครับผมกระจกมองข้างแบบไฟฟ้านะฮะด้านซ้ายนะไปทางซ้าย
ครับ
ขวา ขึ้น ลง
เรียบร้อยนะครับคุณผู้ชม
ข้างในนี่ผมบอกเลยนะคือผมชอบมากเลย
โอ้โห
คือต้องบอกว่าการรักษานะอันนี้ต้องชมเจ้าของเก่าเลยนะ
ดูดิ
คือการรักษาของเขานี่เขาค่อนข้างรักษารถนะฮะคุณผู้ชม
ดีมาก
เบาะนี่ไม่เหลืองเลยคือสวยมากกำมะหยี่ของเขาสวยเดิมทุกอย่าง
ใช่
คือเบาะเนี่ยถ้าเกิดผมบอกคุณผู้ชมเลยถ้าเกิดขาดเนี่ยมัน
เลยนะ
ทำไม่ได้นะ
ทำกลับมาแบบเดิมไม่ได้นะ
ใช่
คือต้องบอกเลยว่าเบาะกำมะหยี่เกรดเองเงี้ยคือถ้ามันแตกขาดมันไม่สามารถซ่อมได้เหมือนเบาะหนังนะ
เรียบร้อย
อ่า
เพราะว่ามันเราไม่ทางเราแทบจะไม่มีทางเลยที่จะหาผ้าลายเดียวกันให้เหมือนเป๊ะ
ใช่
เพื่อมาตัดใส่เข้าไปในบางชิ้นได้เลย
ใช่
ใช่ แต่อันนี้โอ้โหสวยจัด
ใช่แล้วแล้วคิดดูดิว่าเบาะมันไม่สกปรกเงี้ยคือเจ้าของเก่าเขารักษารถดีขนาดไหนคุณลองดูลอง
สวยมาก ใช่
โอ้โห
คิดเอาเอง
เนี่ยขนาดที่เท้าแขนนี่เห็นไหมดูดิสมบูรณ์มากนี่
ใช่ ใช่ฮะผมว่าสมบูรณ์นะแข็งปกเลย
อ่ะ
อืมแข็งปักเลย
นี่อ่ะ มาดูแดชบอร์ดหรือคอนโซลหน้านี่ก็กริบเลยผมบอกเลยกริบมากคุณดูดิคุณดูคุณดู
ดูดิ ไม่มีแตกหักเลยอ่ะ
คุณดูกริบเลยสวยงามเลยนะฮะทุกอย่างนะของเดิมนะฮะทุกอย่างสวยงามจริงๆนะฮะแล้วก็ control ช่องแอร์ทุกอย่างก็ยังเป็นของเดิม
อ่า
ใช่ครับ
นะคุณผู้ชมครับผมมีนาฬิกาให้ดูด้วยใช่ครับคอนโซลทั้งคอนโซลเลยสวยมาก
ไม่หักเลยนะช่องแอร์ดูสิ อ่ะดูดิ
อ่ะ control แอร์ของเดิมวิทยุคุณได้เป็น
เจ วีซี
ซีดี อ่าของ เจ วี ซี นะคุณผู้ชม
อ่ะนี่ดึงดึงไม่ใช่
วาง
อ่
กด
แก้ว
ามีวางแก้วอีก
อ่านี่ที่วางแก้ว
ใช่ครับผม
แล้วก็นี่
อ่
อ่า
นี่แล้ว
า
เขียบบุรี
ก็นี่อีกอันนี่นี่
คุณดูดิ
โอ้โห
แล้วนี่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 
คุณดูดิ เอาโอ้โหเอา
นี่
โอ้โห
โอ้โห
นี่ให้ฟังเสียงพลาสติกป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กนี่เห็นไหม
ครบเลย นั่นหนา
เนี่ย
ในราคาแสนต้นที่ผมจะจัดให้กับผู้ชมมันได้ขนาดนี้เลยเหรออ่าคุณผู้ชมต้องไปคิดก่อนนะ
อ่ะ โอ้โห โอ้โห
ในราคานี้คุณผู้ชมซื้อรถอะไรได้บ้าง และคุณผู้ชมสามารถใช้งานกับรถคันนั้นในราคานี้ใช้อะไรได้บ้าง
ใช่
ไปเลือกช้อยดูนะ
ครับ
อ่า ฝั่งนี้อาจจะมีสกปรกนิดนึง
นี่นิดนึง
นะครับ เป็นคราบนะครับ อ่ะให้ดู
ก็นี่นะครับผมแผงประตูนี้ก็มีคราบบ้างตามการใช้งานนะแต่ผมว่ามันไม่น่าเกลียดนะเพราะพลาสติกเขาไม่ได้แตกหัก
อืม
ซึ่งตรงนี้มันนิดหน่อยมากแล้วก็ตรงนี้แผงลำโพงไม่มีแตกหักนะครับ
อ่า อ่า
ไฟมุมประตูติดปกติครับ
ไอ้นี่เลอะนะ ลองเอามือลูบดู
โอ้ยเท้าผมเลยละมั้ง
อ่า เห็นไหมออกนะ
อ่ะนี่ออกนะ
อ่า
เนี่ยนี่นะออกนะ
ได้
อ่ะครับผมแล้วก็กระจกไฟฟ้านะครับนี่ลง ขึ้น
อ่า
ลงอีกทีนะครับ
น่าทำรถนอนจริงนะ อ่า
อ่ะกระจกข้างไฟฟ้านะครับผมขวา ซ้าย ขึ้นแล้วก็ลงครบทุกทิศครบทุกทิศทางครับ
อ่ามาถึงบอกคนขับนะครับคุณผู้ชมครับ
ครับผมเบาะคนขับก็เช่นกันไม่ใช่แค่เบาะคนขับนะเดี๋ยวคุณเห็นข้างหลังคุณก็จะว้าวนะเพราะมันใหม่ทั้งคันคือมัน
ใช่ครับ
อ่า
สวยมันสมบูรณ์ทั้งคันจริงๆนะฮะไม่มีขาดเลยคุณลองดูดิ
ไงนิ่มๆแน่นๆโอ้โห
ทุกอย่างสวยงามมากนะฮะคุณผู้ชม
นี่
รูปไม่ได้ลมณ์ดีว่ะ เฮ้ยฟิน <laughs> พนักพิงก็สวยคุณดู
<laughs>
อ่าฮะ
โอ้โหนิ่มๆกันไปเลยนะฮะคุณผู้ชมอ่ะต่อมาฮะพวงมาลัยครับผมพวงมาลัยของเขาเป็นพวงมาลัยเดิมนะฮะทุกอย่างนะสมบูรณ์นะอาจจะมีตำหนิการใช้งานตรงหนังเล็กน้อยเท่านั้นนะฮะคุณ
ครับ ครับ ครับ
ไม่น่าเกลียดผมบอกเลยไม่น่าเกลียดนะทุกอย่างยังสมบูรณ์แบบมาถึงด้านไมค์กันบ้างนะไมค์สวยๆใสๆแบบนี้เลยน้องอมดูพี่หน่อยเท่าไหร่
ใช่
อ่า
เลขไมล์อยู่ที่สามแสนเก้าพันเจ็ดร้อยยี่สิบหกกิโลครับผม
ครับ
รถปีเก้าเจ็ดวิ่งไม่สามแสนก็อีกนิดๆถือว่า
ครับผม ยี่สิบกว่าปีนะรถอ่ะ
เฉลี่ยต่อปีถือว่าน้อยนะเพราะว่าหนึ่งคือต้องบอกเลยหนึ่งเลยเขาเป็นรถครอบครัว
ถือว่าไม่เยอะ น้อยมาก อ่า
การที่เป็นรถครอบครัวสไตล์นี้ส่วนใหญ่ลูกค้าจะใช้กันในแบบเดินทางยาว
อ่า
คือสตาร์ทครั้งหนึ่งเนี่ยอาจจะไปเบรกหรือจอดทีก็ไกลๆเลย
อ่า
เลขไมล์เยอะประมาณนี้ผมว่าถือว่าปกติเลย
แต่ได้รถสภาพสวยและ service ถึง
ใช่
ใช่ครับเขา
ใช่
service ถึง
ผมว่าวิ่งน้อยมาก
ใช่เพราะว่าเฉลี่ยต่อปีถือว่าน้อยเลย
ใช่
ปีเก้าเจ็ดลองคิดไปดูว่าตอนนั้นเนี่ยคุณผู้ชมทำอะไรอยู่ในปีเก้าเจ็ดอะแล้วย้อน
อ่า
ครับ
ย้อนกลับมาในปัจจุบันเนี่ยมันขาดกันนานไหม
อ่า
ใช่
อ่า
ใช่ฮะ
แต่ได้รถสภาพนี้
ไม่เยอะนะดูแลถึงนะฮะคันนี้นะบอกเลย
อ่า จัดไปครับ
มาดูข้างหลังต่อ
คนเก็บขยะที่ร้านนะครับเนี่ยธรรมดา อ่า
นี่ด้านหลังต่อ
ด้านหลังนะครับ
คือก่อนที่จะอธิบายนะผมอยากจะแบบให้พี่ก๊อฟดูอีกทีหนึ่งคือผมว่าประตูข้างนี้มันยาวมากนะ
อ่าเห็นไหม
พอประตูมันกว้างเนี่ยมันจะสามารถทำให้เราแบบขึ้นได้แบบสะดวกเลยนะเพราะมันกว้างมาก
อ่า กว้างจริงๆอ่ะประตูครับ
ใช่แล้วก็แผงประตูนะครับผมนี่กำมะหยี่ถือว่าสภาพสวยงามนะครับผมช่องตรงนี้ไม่มีแตกหักนะช่องลำโพงก็ไม่ไม่แตกนะครับ
อ่า
ไฟมุมประตูติดปกตินะครับ กระจกไฟฟ้านะครับเดี๋ยวนะอ๋ออยู่นี่ <laughs> ลง
ลง
ขึ้น ใช้งานได้ปกติครับ
ครับโอ้โหไขว่ห้างแล้วครับ
คือต้องบอกเลยว่าคือคือ
ดูสิ อุ้มอุ้มเถิบตัวนี้เข้าไปข้างหลังหน่อย
คือต้องบอกเลยว่ามันเป็นรถที่มันนั่งค่อนข้างสบายเลยนะ
อ่า
ผมนั่งนี่แบบว่านั่งเนี่ย
ขออนุญาตนะครับ
อ่ะน้องอุ้มอ่ะเอาลงไปนะ
อ่า
โอเค
เออคือมันทั้งคู่อ่ะดีแล้วเออ
ดู ท่านั่งนะคือผมบอกว่าหนึ่งคือไม่แคบ
อ่า
นะฮะเบาะสามารถเอ่อขยับได้ปรับได้นะไม่แคบจริงๆนะนั่งค่อนข้างสบายเบาะเบาะยังนิ่มอยู่นะฮะยังดีอยู่อ่ะมาถึงแผงประตูนะฮะด้านกำมะหยี่แผงประตูสวยสมบูรณ์พลาสติกทุกอย่างไม่มีแตกนะฮะคุณผู้ชมนี่เก๊กเชียบุรีทุกอย่างยังอยู่ฮะพลาสติกด้านล่างทุกอย่างช่องลำโพงสมบูรณ์ไฟติดนะครับระบบนี่ ไฟฟ้าเป็นไง ลงได้ก็ต้องขึ้นได้นะฮะคุณผู้ชมเรียกได้ว่าสมบูรณ์จริงและแถวสองแถวสามคือไม่ต้องกลัวว่าจะร้อนเพราะว่า
อ่า
ครับ
คุณดูบนหัวผมสิ
ดูสิ
ตัวใหญ่ๆเต็มเต็มคุณดูเอาเ
อ่า
คือบอกรับรองเลยว่าเป่าถึงแถวสามเนี่ยสบายแน่นอน
ป็นไง แล้วก็เขาสามารถปรับไฮปรับโลได้ครับคุณดูนะ
ครับ
เห็นไหมทุกอย่างปรับได้จะเอาลมแรงขนาดไหนนะฮะ
มีฮีตเตอร์ไหม
ข้างหลังไม่มีครับผม
อ่า
ครับผมอ่ะ
วันนี้มีฮีตเตอร์
ดูสภาพเบาะกันก่อนอย่างที่ผมบอกเลยมันต้องว้าวแน่นอนนะ
ครับ
เบาะทุกอย่างสมบูรณ์ทั้งคัน ไม่แพ้ภายนอกสวยงามมากๆ
ใช่
คุณดูกำมะหยี่ของเขาหาจากไหนได้วะเนี่ยรถยี่สิบกว่าปีอ่ะ
นี่
ใช่ครับ
คุณคิดดูเกือบสามสิบปีโอ้โหคุณดูดิทุกอย่างสมบูรณ์แบบนะฮะคุณผู้ชมสวยงามมากอ่ะต่อมาแถวที่สามกันบ้างนะ
ดูดิ โอ้โห
ใช่ก็แถวที่สามให้ให้พี่ก๊อฟลองดูเลยนี่เอาฝั่งฝั่งขวาฝั่งขวาก่อนนะครับผมเห็นไหมกำมะหยี่ก็สภาพสวยงามเช่นกันนะ
อ่ะ
ไม่มีขาดเลยนะครับผม สภาพกับกำมะหยี่ใหม่มากนะ แล้วก็นี่ให้ดูฝั่งซ้ายต่อ ฝั่งซ้ายนี่ก็สภาพใหม่เช่นกันนะครับผมสภาพสวยเลยแล้วก็เก๊ะตรงนี้นี่วางของก็ยังอยู่นะ
อ่า โอ้โหครบจริงอ่ะ
แล้วก็เนี่ยคือ ซ้ายขวามันมีที่วางแก้วด้วยนะ
อืม
อ่า
แล้วก็นี่ไฟเพดานตอนนี้คือเราปิดใช่ไหมแก๊กแรกเนี่ยมันเปิดมันจะติดพร้อมประตู
อืม
อีกแก๊กหนึ่งคือเปิดเฉยๆก็ใช้งานได้ครบ step นะ
ครับผม
โอ้โห
แล้วคืออยากจะบอกว่า
ผมกล้าพูดได้เลย
คือขออีกนิดนึงคือจะบอกแถวสามเนี่ยสำหรับ
อ่ะเอา
อืม
ผมสูงขนาดเนี้ยมันจะเป็นปัญหามากสำหรับคนที่มีรถสไตล์นี้แล้วให้
อืม ครับ
ยัดคนไซส์ผมเนี่ยให้มันอยู่แถวสุดท้าย
ครับ
อ่า
ผมจะบอกว่าเนี่ยคือช่องกลางพอมันเป็น walk through เงี้ย
อืม
ผมสูงแล้วเจ็ดกว่าผมก็ยื่นขามาเลยเนี่ย
อ่า
อ่า
นั่งได้นะ
สบายสบาย
ใช่ส่วนซ้ายขวาเนี่ยอาจจะสักร้อยหกสิบร้อยเจ็ดสิบต้นๆเนี่ยผมว่านั่งได้อยู่
อ่า
อ่า
ของอุ้มสูงเท่าไหร่นะ
ผมร้อยเจ็ดเจ็ด
อ่าร้อยเจ็ดเจ็ด
ครับ
นะครับ โอ้โหถือว่าได้คุ้มค่ามากในราคาที่ผมจะเปิด
สบายมาก
แต่เดี๋ยวผมจะเปิดตอนถ่ายในรถให้นะครับ โอ้โห ดูเธอสิ
นะ
ชอบอ่ะ ผมกล้าพูดได้เลยนะ ถ้าเกิดผมขาย Honda Odyssey คันนี้ไปแล้ว ผมกล้าพูดกับคุณผู้ชมตรงนี้เลยว่า ผมหาสภาพแบบนี้ไม่ได้แล้ว
อันนี้ฟังเสียงเครื่องฟังเสียงเครื่อง
พร้อมกับมือที่น้อยอีก ดูดิ
โอ้โหเป็นไงเสียงเครื่องนิ่มๆ
เดี๋ยวเราไปลองขับกัน ก่อนอื่นนะครับ บอกคุณผู้ชมเลยว่าขึ้นมาบนนี้รถแอร์หนาวมาก เดี๋ยวนะ ปรับขึ้นก่อน โอ้โห มันเย็นได้ขนาดนี้เลยเหรอ นี่ผมนั่งอยู่แถวสามนะครับคุณผู้ชมครับ ให้คุณผู้ชมได้ดูแถวสามก่อนนะฮะ โอ้กว้างจริงๆ ใครได้ไปโคตรโชคดีคุ้มค่ามากนะครับสำหรับท่านที่มีครอบครัว และไม่อยากจ่ายเป็นล้าน
ครับ
จ่ายแค่นี้ก็ได้รถดีและนิ่มนวลแล้ว
ใช่
นะครับ ให้ดูราคาเลยดีกว่า
ดูเลยเหรอ เห็นว่าจะเก็บ
ระหว่างรถติด
ว่าจะเก็บก่อน
ราคาเดิมอยู่แสนห้าเก้า
ครับ
ครับ
วันนี้ไม่ต้องต่อแล้วนะ
อ่า
ผมลดให้ไปอีกสองหมื่นเหลือแสนสามเก้า
ครับผม
โอนก่อนได้ก่อนจองก่อนได้ก่อนเอาไปเลยแสนสามเก้า
อืม
เอาไปขับเที่ยวช่วงหน้าหนาวกัน
ครับ
นะครับ ไม่ลดแล้ว
ไม่แพงนะไม่แพงนะ
แสนสามเก้าราคาสุดท้าย
ไม่แพง
ราคานี้จะ
ได้รถครอบครัวแบบนี้
ใช่
ราคานี้จะเท่าราคามอไซค์อยู่แล้ว
คุ้มไหม ใช่คุณต้องคุณผู้ชมไปคิดดูก่อน หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพันฉันได้รถอะไรบ้างที่คุ้มแบบนี้
ครับ
อ่ะ
เนี่ยคอนโซลนะสวยเลย
สวยนะครับทุกอย่างกริบ
กิฟเลย
สวยมาก
ดูดิ
นะดูนะปัดขึ้นครบปกตินะ
มาก
อ่ะ
ความเร็วความร้อนเกจน้ำมันใช้งานได้ครบปกติเลย
อืม อ่าดูสิ สวยจริงๆแล้วดูท่าน้องอุ้มนั่งนี่เท้าแขน
อืม นั่งสบาย
นั่งสบายนะผมนั่งเท้าแขนงี้
อ่า
สบาย
นั่งสบายเลยนะแล้วก็นิ่มและแอร์ก็เย็นด้วย
แล้วก็เนี่ยมันเป็นแบบเกียร์คออยู่ตรงนี้ด้วยนะคือมันก็ใช้
โอ้โห อ่าอันนี้เกียร์ออโต้นะ
เกียร์ออโต้อยู่ตรงคอนะก็คือใช้งานหลักการธรรมดามากเลยครับก็คือเป็น P R N แล้วก็ D แล้ว
อ่า
เหมือนอยู่ตรงพื้นอ่ะ
ใช่แล้วก็จะเป็นมันรุ่นนี้มันจะเป็นมันจะมี ดี สี่ ดี สาม ดี สอง แล้วก็หนึ่งด้วยสำหรับเวลาทางลาดชัน
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนก่อนอื่นลงมาขอนิดนึง
อ่าจัดไว้โอ้โห
เอ้ย ไอ้
โอ้ยอุ้มขับงี้แล้วโอ้โห
เอ้ย
เอาให้ดูว่ารถ
บ้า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 
เออมันเบรกเบรกเออ
ก็จะให้ดูไงว่ารถแวนไซส์เนี้ย
อ่า
บางคนเห็นว่ามันเป็นเบนซินพละกำลังเครื่องมันจะเป็นไปได้ไหมว่าที่แบบอัตราเร่งจะดีหรืออะไรเงี้ยมีแกกดให้ดูเลยว่าพละกำลังเครื่องมันเนี่ยดีแน่นอนสมบูรณ์เนี่ยเนี่ยขึ้นดู
อ่า เหลือๆนะเหลือๆนะ
สมบูรณ์
นี่ขึ้นจำสะพาน
นี่คือจำคอสะพานแล้วดูดิลงแบบนิ่มๆเลยเห็นไหม
เห็นไหม นิ่มนะอ่ะคลิกได้ให้ดูอีกที
นิ่มนิ่มมากนิ่มมาก
โอ้ย
ดูดิดูพุ่งดิ
โอ้โห
เฮ้ยมันได้ว่ะ
ได้บอกเลยว่าได้
ได้ว่ะเฮ้ย
คือบอกเลยว่าพละกำลังเครื่องยนต์เขาเนี่ยสมบูรณ์แล้วพละกำลังเครื่องยนต์เขาเนี่ยลาก
ดูดิ
body ขนาดนี้บอกเลยว่าสบาย
อ่า
สบายมากแล้วก็เกียร์มีเกียร์ครับก็ผมกวาดรอบสูงๆนะก็เปลี่ยนถือว่าค่อนข้างนิ่มเลย
อ่า
แล้วก็ feel ช่วงล่างเนี่ยเป็นแบบนิ่มๆแน่นอน
นิ่มสบายเลยอ่ะ
ใช่เห็นว่าเราขึ้น
นิ่มสบาย
เนินสะพาน
ก็คือพื้นฐานเขาเป็น Accord อ่ะ
ใช่
นั่งสบาย
เออ
แล้วก็ความสมบูรณ์ช่วงล่างเนี่ยเนี่ยเราวิ่งทางคอนกรีตจำสะพานเนี่ยอันนี้สะพานที่สองแล้วก็ไม่มีเสียงกุกกักเลย
มันนิ่มอยู่แล้ว อ่า
ก็นิ่มสมบูรณ์เลยครับผม
โอ้โหวิทยุใช้ได้ไหม
วิทยุอ่ะแป๊บนึง
ลองดิ
ตอนนี้น่าจะใช้ไม่ได้นะ
ใช้ไม่ได้ไปเดินเอาเองนะราคานี้นะ
โอ้ยเดี๋ยวนี้เขาไม่ใช้แล้วอย่าง
โอ้ยไม่กี่บาทแล้ว
ไม่กี่บาทหรอก
เงี้ย
เดี๋ยวนี้คือล่าสุดของน้องสาวผมไปติดมาเป็นดินหนึ่งช่องหนึ่งดินอย่างนี้แหละ
หลักร้อย เออ
อ่า
ใส่เป็น Android Pop Up ก็ได้นะราคาไม่
อ่า pop-up ใช่
เออ
ถึงหมื่นด้วย
ใช่ใช้อย่างนั้นดีกว่าแนะนำ
หรือไม่ก็เป็นสองดินก็ได้เลยเนี่ยเป็นบล็อกสองดินก็ถอดแกะเปลี่ยนใส่เข้าไปได้เลย
อุ้ยมาขนาดนี้แล้วใส่ Android เป็นจอทีวีด้านหน้า
Android
ใช่
ใช่ตรงนี้
ใส่
ดิ้น
หมดเลย
จอทีวีด้านหลังอีกจอหนึ่ง
ได้เลย
ตรงนี้ไม่ใช้แล้ว
จบ
ใช่
ให้ลูกๆได้ดูหนังฟังเพลงกันไปนะครับ
คือคืออยากจะบอกว่าผมเนี่ยเพิ่งกลับมาจากเที่ยวที่ต่างจังหวัดเลย
อ่า
ส่วนตัวผมเองเนี่ยผมใช้หลักๆผมจะเป็นกระบะแคปแล้วก็จะมีรถเก๋งทีเนี้ยผมไปกับครอบครัวผมเนี่ยคือพ่อแม่ลูกแล้วก็ลูกพ่อแม่ลูกรวมหมดคือสี่คนใช่ไหม
อืม
ผมไปรถเก๋งเชื่อไหมว่าตอนนี้พอมีลูกรถเก๋งผมมันไม่พอนะ
อ่า
ผมไปยืมรถเจ็ดที่นั่งของน้องสาวผมมาเนี่ย
อ่า
บอกเลยว่ารถเจ็ดที่นั่งแบบประมาณเนี้ยโอ้โหไปแล้วแบบมีความสุขมากอ่ะ
สบายสบาย
เพราะของลูกของอะไรเงี้ยลูกเขาแบบนั่งคนละคนละแถวอะคนละตอนอ่ะ
มันดูอบอุ่น
ใช่สบายมากเลยอ่ะผมแบบอืมถ้ามีตังค์นะ
เออ
ไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรใช้เองแน่
เอา อี เก้าสิบ แลกวะล่ะเดี๋ยวกูยอมกูยอมขาดทุนก็ได้
ๆอืม
ฮะ
อย่าพึ่งเลย
เอา อีเก้าสิบ มาแลกดิ
ขอให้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 ปั้นให้เบื่อก่อน
นี่ไม่ได้อะไรเลยนะไม่ได้อะไรเลยเนี่ยแลกกับ
เฮ้ย
อี เก้าสิบ มาล่ะ
ไอ้หมามึงเกรงใจ
แสนสามหมื่นเก้าพันบาทเท่านั้นคุณผู้ชม ได้ Odyssey รถมือเดียว
นี่นี่
ภายในสวยภายนอกสวยไป
นี่นี่ขอสัตว์ตรงนี้นึง
เอาสาดโป๊กอีกแล้วเออ
อ่าฮะ
เออได้ว่ะ
ได้ไหมล่ะ
เอออันนี้ได้อันนี้ได้
นิ่มนิ่ม
นิ่มนิ่ม
นิ่มอ่ะมันนิ่มเลยอ่ะ
ยอมจริงว่านิ่มจริงว่ะ
คือ รู้งี้ผมไม่ยืมไปไปยืมน้องสาวผมดีกว่าผมยืมรถพี่ก๊อฟไปเดี๋ยว
จัดไปแต่แต่ถ้าทางราคานี้จะไม่ได้ยืมแล้วแหละอุ้ม น่าจะบินตั้งแต่วันแรกที่ลงแล้ว
อ่ะตามนั้น
ดูสิ โหสวยจริงนะเบาะสวยมาก ดูสิ เบาะสวยจริงๆ แผงประตู ดูสิ แอร์เออทุกอย่างครบ โอ้โห ต้องซื้อให้ทันนะคุณผู้ชมนะ
ไปเชียงใหม่
ห้าโมงกว่าแล้ว สนามแบดแล้ว
อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe ไว้นะครับ
เพื่อที่คุณผู้ชมนะครับจะได้ไม่พลาดรถที่เข้ามาใหม่ในทุกๆวันจากร้าน Mega Moto นะครับ